สวัสดีครับผมอายุธครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ กับแบรนด์โตโยต้าเป็นรถที่ได้รับความนิยมและยอดฮิตมากนะครับ เนื่องจากอึดถึกทนซ่อมง่ายไม่จุกจิกอะไหล่ถูกนะครับ พยายามทำให้มันพังมันก็ไม่พังนะครับ รถรุ่นนี้มันทนมากๆนะครับคอนเซปต์เขาบอกว่า Vios เนี่ยครับใครขี่ Vios พังขี่ควายควายตายครับผม เขามีเรื่องเล่ากันมาแบบนี้ คันนี้เป็นรถ TOYOTA VIOS นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ E สีบรอนซ์ทองเดิมโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเหมือนเคยนะครับผม เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับ ใช้น้ำมันล้วน จดทะเบียนปี ศูนย์ห้า นะครับผม บอดี้สวยเลยนะครับ บางๆทั้งคันนะครับ รถทรงเดิมนะครับ ไม่ได้โหลดไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรนะครับ เปลี่ยนแค่ล้อเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ เรา service ให้หมดแล้วนะครับ ทั้งลูกปืนล้อนะครับ ไดชาร์จ เช็คนู่นนี่นั่น ช่วงลงช่วงล่าง จัดการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ เลยเอามาทำการขายกันนะครับ วันนี้ ใครที่หารถ Vios นะครับผมราคาแค่แสนต้นๆนะครับ ดีกว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณได้รถที่อึดถึกและทน และเป็นรถตลาดอะไรหาง่ายไม่จุกจิกนะครับ เอาไปใช้แล้วก็มีความสุขนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนภายในกันนี่ครับภายใน TOYOTA VIOS คันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ สวิตช์ตกแต่ง Kevlar มาแบบนี้เลยนะครับ จากเจ้าของเดิมนะฮะนี่นะครับ สวยงามนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนี่นะฮะนั่งสบายๆมีเครื่องฟอกอากาศเหมาะกับช่วงยุค พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ มีเครื่องฟอกอากาศเขาติดมาให้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับกันนะครับผม คนขับนะครับ เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ตกแต่งลาย Kevlar มาแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะเบาะสะอาดสะอาดนะครับ ผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีมาให้แล้วเป็นอย่างดีไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ครบนะครับผมมีไฟตัดหมอก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายแล้วก็ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะฮะมาดูส่วนของด้านท้ายก่อนนะครับ ด้านท้ายนะครับก็เป็นเนี่ยฮะซอกเซิร์กสันสันเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับ ด้านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะครับ มีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับ ไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีถังแก๊สไม่มีอะไรนะครับ ยางแนวเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ สวยใสสะอาดสะอ้านดีนะครับทำความสะอาดต่างๆให้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันและฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องเดินเข้ามาใกล้ๆนะฮะ อยู่ระยะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะมองนะครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่าง ซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบทุกเม็ดนะครับผม ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนะครับผมนี่นะฮะมีคานไอตัวค้ำโช้คมาให้ด้วยนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับ ซอกเซิร์กเดิมไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอนะครับนี่นะฮะดึงให้ดูเลยนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม คันนี้มีไฟเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะครับตรงหูช้างหูกระจกมองข้างนะครับผม นี่นะครับเข้าไปอยู่ของตัวรถตัวคันนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมนี่นะครับนิ่มเงียบดีนะครับผม นี่นะฮะช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีนะครับรถ Toyota Vios อย่างที่ผมบอกครับเป็นรถอึดถึกทนราคาถูกนะครับคุณจ่ายเงินแค่แสนต้นๆดีกว่าคุณไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะครับผมหรือได้แค่มือหนึ่งบางยี่ห้อนะครับคันนี้นะครับเอาไปใช้ขับขี่ต่างจังหวัดขับขี่ทางไกลนะครับด้วยพละกำลังเครื่อง หนึ่งจุดห้า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปประหยัดนะครับสำหรับใครที่อยากได้เป็นรถคันแรกซื้อไปให้ลูกให้หลานขับขี่ไปเรียนมหาลัยนะครับผมปลอดภัยจากโควิดปลอดภัยจากอุบัติเหตุใดๆทั้งปวงนะครับปลอดภัยจากหน้าฝนฝนตก ไม่เปียกแดดออกไม่ร้อนนะครับขับขี่จ่ายตลาดพาคนแก่ไปไหว้พระพาคนแก่ไปหาหมอนะครับแนะนำครับผม อี Vios เป็นรถที่ประหยัดอึดถึกทนมากนะครับผมและที่สำคัญไม่กินน้ำมันนะครับอัตราการกินสิ้นเปลืองก็อยู่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับผม นี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับขอเสนอคันนี้หนึ่งคันนะครับผมรีบจับรีบจองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับราคาต่อรองได้นิดหน่อยเพราะว่าเราเปิดราคาไว้ไม่แพงกว่าตลาดถ้าเราเปิดแพงไปเราขายไม่ได้แน่นอนนะครับราคาขอให้สมเหตุสมผลนะครับ ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาดูได้นะครับหรือว่า การันตีจากยอดขายร้านเรานะครับการันตีโดย ไม่ต้องบอกว่าคือลูกค้ามาดูที่หน้าร้านแล้วจบทุกเคสจบทุกรายก็การันตีได้แล้วนะครับว่ามีคนซื้อจริงรถคุณภาพเป็นยังไงให้ประวัติต่างๆมาเล่าเรื่องแล้วกันนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่สไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ได้เหมือนเคยนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคย หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ